โห หลังใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
สวัสดีครับ ผมปอนะครับ
เออ สวัสดีค่ะ เออคุณปอเจ้าของบ้านนี่เอง นี่คุณปอมาเองเลยเหรอคะเนี่ย
อ๋อ พอดีผมว่างนะครับ ก็เลยมาดูความเรียบร้อยด้วยตัวเอง แล้วก็
อ๋อ นี่ค่ะส่วนที่เหลือ สวัสดีค่ะคุณย่า
ฉันจะถึงแล้วอีกสิบนาที หวังว่าแกกับแฟนของแกจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยนะ
แฟน เฮ้ยนี่ฉันยุ่งจนไม่มีเวลาไปจ้างคนมาเป็นแฟนเลยเหรอเนี่ย
เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นผมขอตัวก่อน
เอ้ย เดี๋ยวก่อนค่ะคุณปอ
ครับ
คุณปอช่วยหมุนตัวให้ฉันดูหน่อยได้ไหมคะ
หมุนตัว ทำไมต้องหมุนล่ะครับ
เธอหน้าคุณปอเร็วๆค่ะรีบหมุนเร็วๆค่ะ ขอโทษนะคะคุณปอ
เฮ้ยนี่คุณทำอะไรครับเนี่ย
นี่แหละใช่เลย คุณปอคะวันนี้คุณปอช่วยเป็นแฟนฉันหนึ่งวันได้ไหมคะ
ฮะ แฟน คุณจะบ้าเหรอครับ ผมจะไปเป็นแฟนคุณทำไม
เอานะคะ ที่รักเรารีบเข้าบ้านของเรากันเถอะค่ะไปค่ะเร็วค่ะเร็วๆเดี๋ยวไม่ทัน พี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ พี่หนึ่งสวัสดีค่ะ พี่ตี สวัสดีค่ะ
กองไว้นั่นแหละ
ตีอย่าพูดจาแบบนี้สิ เดี๋ยวฟางก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งหรอก
ไม่เจอกันนานเลยนะฟาง เดี๋ยวนี้มีบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย แต่ก็ เล็กกว่าบ้านฉันอยู่ดีเนอะหนึ่ง
ใช่ใช่ <laughs> ฟางแล้วนี่แฟนเธอเหรอ
เออ ใช่ค่ะพี่หนึ่ง
ไม่คิดเลยนะฟางว่าคนอย่างเธอจะมีแฟนหล่อขนาดนี้
นี่ตุ๊กตา
อะไรหนึ่ง ฉันแค่พูดเฉยๆ ไม่ได้สนใจแฟนในฟางสักหน่อย
เชิญนั่งครับ
จ้ะ
สวัสดีครับคุณย่า
จ้ะ
สวัสดีคุณย่าครับ
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีค่ะคุณย่า
เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะหลานๆดูสิ หลานย่าแต่ละคน ดูดีมีภูมิฐานกันทุกคนเลยนะ ยกเว้น
ตอนนี้ธุรกิจร้านหม่าล่าของผมกำลังจะขยายสาขาที่ ยี่สิบ แล้วครับ อ้อเกือบลืมเลย ตอนนี้ผมกับตุ๊กตากำลังจะเปิดร้านขายเครื่องดื่ม เป็นเครื่องดื่มสายชาเขียวนะ
ใช่ค่ะคุณย่า ตอนนี้ที่ร้านเพิ่งสร้างเสร็จเลยนะคะ เหลือแค่ built-in ตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ช่วงเวลาว่างหรือวันหยุด ผมก็กะจะไปช่วยตุ๊กตา ช่วยดูแลเฝ้าร้านนะครับ
เก่งจังเลยนะจ๊ะ ดีแล้วล่ะ ที่ช่วยกันสร้างธุรกิจตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาวน่ะ
ค่ะ
แล้วตีล่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ธุรกิจเป็นยังไง ถ้ามีอะไรติดขัดเนี่ยบอกย่าได้เลยนะ ย่าพร้อมช่วยจ้ะ
ขอบคุณคุณย่ามากเลยนะครับที่เป็นห่วงผม แต่ว่าบริษัทแปรรูปสมุนไพรของผมเนี่ยกำลังไปได้ดีเลยครับ นี่ปีหน้าผมก็กะว่าจะขยายตลาดเพื่อส่งออกด้วย ทีนี้ล่ะกำไรอื้อซ่าแน่นอนครับคุณย่า
สุดยอดเลยนะ หลานรักของย่าแต่ละคน
เอ้า แล้วฟางล่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเหรอ เห็นไม่พูดไม่จาเลย เงียบเชียว
อย่าไปอะไรกับน้องมันเลย ฉันว่าฟางคงอายแหละที่สู้พี่ๆเขาแต่ละคนไม่ได้
ใหญ่ฟาง ถ้าแกมัวแต่อายเพราะกลัวสู้พี่ๆเขาไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่แกจะเก่งเท่าพวกพี่ๆเขาล่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ย แกมีอะไรสู้ตาตีกับตาหนึ่งได้บ้าง ฉันเนี่ยผิดหวังในตัวแกจริงๆ
หนูขอโทษนะคะ
นี่ฟาง ไหนแกลองเล่ามาสิว่าช่วงเนี้ยแกทำอะไรอยู่ มีบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้เนี่ย แสดงว่าแกต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลย ใช่ปะ
บ้านหลังเนี้ยเหรอ นี่ฉันถามแกจริงๆนะฟาง บ้านหลังเนี้ยแกซื้อสด ซื้อผ่อน หรือว่าเช่ากันแน่
เออ เออซื้อสดค่ะ แต่กว่าหนูจะเก็บเงินซื้อบ้านหลังนี้ได้เนี่ยก็อดมื้อกินมื้อมาอยู่หลายปีเลยค่ะ
อืม งั้นเหรอ แค่นั้นน่ะเหรอ
อ๋อค่ะแต่ที่จริงแล้วบ้านหลังเนี้ย ปอเขา ช่วยจ่ายอะค่ะ ปอเขาออกตั้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ฉันว่าแล้ว ว่าคนอย่างแกเนี่ย ไม่มีปัญญาซื้อบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้หรอก สุดท้ายก็ต้องพึ่งใบบุญคนอื่นสินะ ฉันสมเพชแกจริง
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ทีแรกฉันก็แอบภูมิใจเล็กๆนะ ว่าแกจะซื้อบ้านหลังนี้ด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่ วันเกิดปีนี้ของฉัน ก็น่าจะเป็นปีที่แย่หนึ่งปี เพราะแกสินะ ถ้ารู้แบบเนี้ยพวกฉัน ไม่น่ามาเลย
คุณย่าคะ ตุ๊กตามีของขวัญวันเกิดให้คุณย่าด้วยนะคะ
อะไรเหรอจ๊ะ
นี่ค่ะของขวัญวันเกิดจากตุ๊กตา
โห เรือทองนี่มันเก่าแก่มากเลยนะลูก ตั้งแต่หมดรุ่นอากงของคุณย่าไปเนี่ยมันก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ขอบใจหนูมากนะหนู
ส่วนนี่ของผมครับคุณย่า ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณย่าจะชอบของของผมหรือเปล่า แต่ผมตั้งใจซื้อให้คุณย่าจริงๆเลยนะครับ เพราะผมรู้ว่าคุณย่าชอบแบรนด์นี้
ขอบใจมากนะหนึ่ง
คุณย่าลองเปิดดูสิครับ
หูย นี่มันรุ่น limited เลยนะ โดนใจย่าจริงๆย่าชอบมากๆเลยจ้ะ
ผมดีใจนะครับที่คุณย่าชอบ ผมเองก็เป็นผู้ชายที่เลือกของให้ผู้หญิงไม่เก่งเหมือนกันครับ แต่ยังดีที่มีตุ๊กตาช่วยเลือกให้
ตุ๊กตานี่ตาแหลม รสนิยมดีจริงๆเลยนะจ๊ะ แต่หนึ่งแกนี่เลือกแฟนไม่ผิดเลยจริงๆนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะคุณย่า
ส่วนของผมเนี่ย ผมไม่ได้มีเวลาไปหาของขวัญเหมือนคนอื่นเขาเลยครับ เพราะงั้น คุณย่าก็เอาเงินนี้ไปซื้อของขวัญที่คุณย่าอยากได้เองนะครับ
โอ้โห เงินสดเลยเหรอเนี่ย คุณย่าลองเปิดดูสิครับ ว่าคนอย่างตีเนี่ยไม่น่าให้หลักหมื่นหรอกครับ
โห
จริงๆไม่ต้องนับก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้นับเหมือนกัน ก็น่าจะมีอยู่ราวๆล้านหนึ่งครับ
ล้านหนึ่ง โอ้โห เสี่ยตีแล้วนี่รวยจริงๆเลยนะครับเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนสักทีเนี่ย
จริงค่ะ เดี๋ยวไม่มีคนช่วยใช้เงินนะตี
จริงๆก็อยากจะมีอยู่เหมือนกันอะแต่ว่าตอนนี้ขอโฟกัสกับงานก่อนกอบโกยเงินให้ได้มากที่สุด
แล้วแกล่ะยายฟาง ไม่มีอะไรให้ฉันเลยเหรอ
มีค่ะคุณย่า
อะไรเนี่ยผ้าพันคอเนี่ยนะ แกบ้าไปแล้วเหรอยายฟาง แกดูพี่ๆพวกแกสิเขาให้อะไรกับฉันบ้าง แล้วดูตุ๊กตาสิเขาไม่ใช่หลานในไส้ของฉันแท้ๆแล้วดูเขาให้ของขวัญฉันสิ ดีกว่าของแกอีก
วันเกิดคุณย่าทีนะฟาง แต่ไม่เป็นไรนะ เอาไว้ปีหน้าก็ได้
ปีหน้าเราก็มากันแค่สี่คนนี่แหละ ยายฟางไม่จำเป็นต้องมาก็ได้
อีกแล้ว อีกแล้ว โดนบ่นนิดบ่นหน่อยก็ทำเป็นป่วยใส่ เพราะแบบนี้ไง ฉันเลยไม่อยากยุ่งกับแกอย่าฟัง
ใช่ แกนี่อ่อนแอมาตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะ อะไรนิดๆหน่อยๆก็ป่วย นี่ถ้าไม่มีเงินรักษานะ พวกฉันไม่ช่วยหรอกนะเว้ย เปลืองเงิน
รู้ไหมตอนเด็กๆแกนี่ผ่านเงินครอบครัวไปตั้งเท่าไหร่ เพื่อรักษาโรคของแก โตมา ได้ไม่คุ้มเสียเลยจริงๆถ้ารู้ว่าอย่างนี้นะ ฉันเอาขี้เถ้ายัดปากแกตั้งแต่เด็กสักก็ดีแล้ว
ห้องที่คุณจะใช้อยู่ด้านหน้านั่นน่ะผมไปแล้ว
โอ๊ย ไม่ได้นะคะ คุณปออย่าไปไหนเลยนะคะ อยู่ช่วยฉันก่อนเถอะค่ะ คือฉันดันโกหกที่บ้านไปเยอะเลยค่ะ โกหกว่าบ้านทั้งหลังนี่เป็นของฉัน แถมฉันยังมีแฟนสุด perfect ด้วยนะคะ
คุณฟางครับ คุณสร้างเรื่องขึ้นมาเองนะครับ คุณก็ต้องหาวิธีแก้มันเองเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้นะครับอะไรครับ
เอ้ยเออนะคะคุณปอ เดี๋ยวฉันจ่ายเงินเพิ่มให้ก็ได้ค่ะ ถือซะว่าเป็นค่าเสียเวลานะคะ นั่นไงคะ มากันแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละค่ะ ว่าทำไมฉันถึงอยากให้คุณช่วย
ผมขอตัวก่อนนะครับ
เฮ้ยฟาง แกเฉิมไม่ได้เรื่องจนแฟนแกเดินหนีไปแล้วอ่ะ
สมน้ำหน้า
มันก็แน่อยู่แล้วป่าวะ ผู้ชายสมัยเนี้ย ไม่มีใครเขาชอบผู้หญิงที่ป่วยง่ายแบบเธอหรอก มันน่ารำคาญ
จริง เป็นฉันฉันก็ไม่เอาหรอก เอาไปก็ถ่วงชีวิตเปล่าๆ
ที่ผมลุกไปเมื่อกี้คงเสียมารยาทมากสินะครับ ผมคงต้องขอโทษด้วย แต่ของขวัญที่ฟางให้คุณย่าเมื่อกี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ นี่ต่างหากครับของจริง บ้านหลังนี้ถึงจะไม่ใช่ของฟางคนเดียว แต่ว่าของทั้งหมดนี้ก็เป็นของฟางนะครับ ฟางเขาอดทนเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อของขวัญนี้ให้คุณย่า รวมถึงที่ดินด้วย ลองเปิดดูสิครับเผื่อไม่เชื่อ
เปิดเลยนะ
ครับ นี่แกเล่นทองคำบริสุทธิ์เลยวะ
ใช่
จริงเหรอจ๊ะหลานฟาง หนู ต้องอยู่แบบอดๆอยากๆเพราะเก็บเงินซื้อของพวกนี้ให้ย่าจริงเหรอ และแถมยังให้ที่ดินเป็นสิบไร่กับย่าอีกอ่ะ มันเยอะมากเลยนะ
ใช่ค่ะคุณย่า เออแล้วคุณย่าชอบไหมคะ
ชอบสิจ๊ะ ฟางให้อะไรย่า ย่าก็ชอบทั้งนั้นแหละจ้ะ เมื่อกี้ย่าขอโทษด้วยนะจ๊ะ ที่ดุหลานไปอ่ะ ย่าไม่อยากให้ฟางต้องน้อยหน้าคนอื่น ย่าติเพื่อก่อนะจ๊ะ
คุณย่าคะยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่หนึ่งกับตีน่าจะลืมบอกคุณย่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยค่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือเรื่องนี้สามารถพลิกชีวิตพวกเราให้กลายเป็นเศรษฐีสบายไปทั้งชาติเลยค่ะ
พูดเรื่องอะไรเหรอเนี่ย
ก็เรื่องที่คุณกับตีจะไปดีลที่บริษัทคุณพลเอกไงล่ะ
เฮ้ย คุณพลเอกยังไม่ได้เรียกฉันไปคุยเลยนะ แล้วก็อีกอย่างเขาจะสนใจโปรเจกต์เราหรือเปล่าก็ไม่รู้
พูดไปก่อนเถอะน่าอยากน้อยหน้าแฟนในฟาร์มไง
อ่ะคือคุณย่าครับ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ คือผมกับหนึ่งเนี่ยมีความคิดที่คล้ายกันอยู่เรื่องหนึ่ง ก็คืออยากจะทำโปรเจกต์แห่งปีให้มันใหญ่อลังการไปเลยฮะ แต่ว่ามันยังขาดเงินทุนอยู่ ผมสองคนก็เลยทำข้อเสนอเนี่ยยื่นไปทางคุณพลเอกเศรษฐีอันดับสองของประเทศ
โห ย่าก็เคยได้ยินนะ คุณพลเอกอะไรเนี่ย ย่าได้ข่าวว่าบริษัทเขาเนี่ย เป็นอันดับหนึ่งของประเทศเราเลยนะ
ใช่ครับ คุณพลเอกต้องยอมรับการดีลของพวกเราแน่ ผมว่าโปรเจกต์ของพวกเราเนี่ยมันดีสุดๆไปเลย แต่ตอนนี้ขอพูดไปก่อนนะ
อืม เอ๊ะ นี่แม่บ้านทำไมช้าจัง ยังไม่เอาอาหารมาเสิร์ฟอีก รอนานมากแล้วนะ วันนี้แม่บ้านทำอาหารอร่อยมากเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณย่า
ย่าประทับใจมากเลย แฟนหนูนี่สุดยอดเลยจ้ะ
ขอบคุณครับคุณย่า
เลขาคุณพลเอกโทรมา
งั้นแสดงว่าคุณพลเอกตกลงดีลแล้วเหรอ
งั้น เราเตรียมไปฉลองร้านอาหารหรูๆรับรองดีกว่ายายฟางหลายสิบเท่าแน่
รับแล้วนะ สวัสดีครับ
โปรเจกต์ของคุณตีกับคุณหนึ่งผ่านนะคะ ท่านประธานชอบมาก แต่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ โปรเจกต์ของคุณโดนยกเลิกกระทันหันค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิครับทำไมล่ะครับ ขำอะไรของแกวะ
เฮ้ย นั่นมันเอกสารของพวกเรานี่ แกเอาไปได้ไงวะ
ใช่ นี่คือเอกสารร่วมลงทุนระหว่างคุณพลเอกกับพวกคุณ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
แกนี่แกทำอะไรของแกวะ เดี๋ยวนะ แกมีเอกสารของพวกฉัน หรือว่าแกคือคุณพลเอก
ใช่ครับ ผมคือประธานพลเอกครับ น่าเสียดายความสามารถของพวกคุณนะครับ เก่ง แต่เลวไปหน่อย ขนาดฟางเป็นน้องสาวในไส้ของพวกคุณแท้ๆ พวกคุณยังทำแบบนี้กันได้ลงคอ ทุเรศจริง
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณพลเอกมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือฟังผมอธิบายก่อน
พอแล้ว ไม่ต้องไปง้อมัน ถึงเราไม่ได้ดีลกับมัน เราก็ยังหาทางอื่นได้อยู่
ๆอ๋อ งั้นเหรอครับ ถ้าคิดว่าทำได้ ก็เชิญ แต่ระวังจะติดแบล็คลิสต์นะครับ ไม่มีบริษัทไหนเขาร่วมกับพวกคุณ
โอ้ยไอ้ตี แกยังหยิ่งผยองอยู่อีกเหรอวะแล้วมีนี่ท่วมหัวแล้วเนี่ย เราต้องการโปรเจกต์เนี่ยเพื่อใช้หนี้ไม่ใช่เหรอแกลืมไปแล้วหรือไง
อ๋อ ลืมบอกไปเลย คุณย่าครับ ของที่ผมให้ไปเนี่ย ปลอมนะครับ ปลอมทั้งหมดเลย รวมถึงโฉนดที่ดินของผมด้วย เพราะของจริงเนี่ย ผมคงไม่มีวันให้คนใจดำอย่างคุณย่าหรอกครับ
อะไรนะ นี่แก แก
คุณย่าค่ะใจเย็นนะคะ
ทีนี้ก็ออกไปจากบ้านผมได้แล้วครับ ก่อนที่ผมจะเรียกรปภมาลากพวกคุณออกไป
แล้วถ้าฉันไม่ไปอ่ะ
ถ้าพวกคุณไม่ออกเนี่ย ผมจะจมบริษัทที่พวกคุณมีอยู่ทิ้งซะ คิดว่าผมทำได้ไหมล่ะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งทำอย่างนั้นนะครับ ไอ้ตีเรารีบไปเร็วตอนนี้มันจะแย่ไปกว่านี้เร็ว
ยายฟางยายฟาง ที่หลานนี่ละคุณ แก คนอย่างแกทำอะไรก็ไม่มีวันเจริญหรอก แกคอยดูนะ
เหลือจะเชื่อจริงๆเลยนะครับ
ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ฉันบอกคุณแล้ว
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครสุดๆ บ้านคุณนี่ มันเน่าการละครมาก
ค่ะ แต่ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณคุณปอมากเลยนะคะ ที่ช่วยมาเล่นละครตบตาครอบครัวฉันวันนี้อะ ถ้าฉันไม่ได้คุณปอนี่ฉันต้องแย่แน่เลยค่ะ ยิ่งตอนที่คุณปอออกไปจากห้องอะ หัวใจฉันหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยค่ะ อ๋อ คุณปอคะ แล้วเรื่องที่ฉันบอกว่าฉันจะจ่ายค่าเสียเวลาให้คุณปอค่ะ คุณปอจะคิดฉันเท่าไหร่เหรอคะ ฉันขอแบ่งจ่ายได้ไหม
อ๋อ ไม่ต้องหรอกครับ แล้ว คุณก็เอาเงินค่าเช่าบ้านคุณคืนไปด้วย เอาไปขึ้นเงินเองนะครับ
อืมทำไมอะคะคุณปอ
ก็เพราะว่าวันเนี้ยผมสนุกมากไงครับ ทั้งได้เล่นละคร แถมยังได้เฉ่งครอบครัวคุณอีก สะใจมาก เอาไปครับ อ๋อ แล้วหลังจากเนี้ยมีอะไรให้ช่วยอ่ะก็บอกนะครับ แต่ว่าคุณอย่าไปโกหกใครเพื่อให้เขายอมรับในตัวคุณแบบนี้อีก เลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ อย่างวันนี้ ถ้าเกิดคุณรู้ว่าพวกเขาเนี่ยจะพูดไม่ดีกับคุณแบบนี้ก็แค่ไม่ต้องเจอเขาก็จบแล้ว
ค่ะ จริงด้วย งั้นต่อจากนี้ไปอ่ะ ฉันจะไม่โกหกใครเพื่อให้เขายอมรับในตัวตนของฉันหรอกนะคะ เออ เพราะว่าวันเนี้ย คุณย่าเองก็ไม่ได้ภูมิใจในตัวฉันจริงๆ และถ้าวันหนึ่งฉันรวยขึ้นมา คุณย่าก็คงเล่นละครบอกว่าภูมิใจในตัวฉัน แต่ก็คงหวังแค่เงินของฉันนะคะ
เข้าใจก็ดีแล้วครับ งั้นเราไปกินข้าวกันดีกว่า เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง เมื่อกี้เนี่ยกินไม่อิ่มเลยครับ เหม็นบูดครอบครัวคุณเนี่ย
ค่ะ
ไปครับ
ค่ะไปค่ะคุณปอ โอ้ได้ขึ้นเบนซ์ด้วย
ทีมงาน ทะเล้น ฟิล์ม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และถ้าหากใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ